ไปเดี๋ยวเราไปลักไข่นกยูงไปต้ม
ยุ่ง นี่ยุ่งครับผมนั่นแหละครับ
นู่นครับผมยังเจ้านู่นเดี๋ยวโดน เปิดกล้องก่อน เจ้าไม่อยู่ครับผมไป เจ้าไม่อยู่ครับ ไปรับรับเอากองงูเลยครับกองงูมีเลย ไกลกว่าไกลกว่า อ่านี่ครับผมนี่นี่ไอ้นี่ไอ้นูไข่ลอกครับผมหน้าหลบปิงปอง
นี่ปิงปอง
หลบปิงปองครับผมไข่ลอกไข่ลอกไป เอาครับตอมก่อนครับผม
สาตู วอ สาม
ใคร ใครใกล้กว่าทุกแบบ
แหม
ได้เลยแหละ อืม อืม
ได้
ครับผม ต้มร้อนๆครับ
อือหือ
ไข่มันไม่มีกินข้าวเลยครับผมโอ้แดด
เอา